พื้นห้องรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง 7 เมตร ยาว 12 เมตร ต้องการปูเสื่อรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดกลางห้อง บริเวณที่ไม่ได้ปูเสื่อมีพื้นที่เท่าใด มีพื้นห้องนะคะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง 7 เมตร ยาว 12 เมตร ต้องการปูเสื่อให้ อยู่บริเวณกลางห้องนะคะ โดยมีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็คือบริเวณที่ต้องการปูเสื่อ ที่ระบายสีอยู่นะคะ เขาบอกว่า เนื่องจากห้องกว้าง 7 เมตร และเสื่อที่ปูเป็นรูปอะไรคะ ต้องการปูเสื่อรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือเป็นรูป สี่เหลี่ยมจัตุรัส แสดงว่าเสื่อที่ปูมีขนาดใหญ่ที่สุดยาวด้านละ 7 เมตร นะคะ เพราะว่าความกว้างของสี่เหลี่ยมมุมฉาก 7 เมตร เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดก็จะ มีความยาวด้านเท่ากับ 7 เมตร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  นะคะ จากพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สูตรในการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ ความยาวด้านคูณความยาวด้าน ความยาวด้าน ของเสื่อรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดก็คือเท่ากับความกว้าง ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะคะ ก็คือ ยาวด้านละ 7 ยาวด้านละ 7 ก็จะมีพื้นที่นำความยาวมาคูณกันก็คือ 7 คูณ 7 ยาวด้านละ 7 นะคะ 7 คูณ 7 เท่ากับ 49 ความยาวเป็นเมตร พื้นที่เสื่อรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะมีพื้นที่ 49 ตารางเมตร อันนี้คือเป็น บริเวณที่จะปูเสื่อนะคะ เสื่อมีความกว้าง มีความยาวด้านละ 7 เมตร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  และเป็นพื้นที่เสื่อทั้งหมด 49 ตารางเมตร ถามว่าบริเวณที่ไม่ได้ปูเสื่อเนี่ย เป็นเท่าใดก็คือส่วนที่เหลือใช่ไหมคะ ก็ต้องหาพื้นที่ของ พื้นห้องรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก่อนนะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาว ความกว้างเท่าไหร่คะ 7 เมตร ความยาว 12 เมตร ก็คือพื้นห้อง ทั้งห้องนะคะ มีพื้นที่เท่ากับ 7 คูณ 12 12คูณ7เท่ากับเท่าไหร่คะ12คูณ7เท่ากับ84ทั้งห้องนะคะก็คือมีพื้นที่ทั้งหมด84ตารางเมตรแล้วปูเสื่อไป49ตารางเมตรถามว่าพื้นที่ที่เหลือ นะคะ เท่าใดเราก็ต้องนำพื้นที่ห้องทั้งหมดก็คือ84มาลบด้วยพื้นที่ที่ปูเสื่อก็จะเป็นพื้นที่ที่เหลือนะคะเขียนตามที่โจทย์ถามเลยค่ะ บริเวณที่ไม่ได้ปูเสื่อมีพื้นที่นำพื้นที่ห้องทั้งหมดนะคะ ก็คือนำ84มาลบด้วย49 84ลบ49 4ลบ9ไม่ได้ยืมหลักหน้ามา1เป็น14 14ลบ9เหลือ9แล้ว10 11 12 13 14เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ5 8ให้ยืมไป1เหลือ7มีอยู่7ลบ4 7เอาออกไป4เหลือ3นะคะบริเวณที่ไม่ได้ปูเสื่อมีพื้นที่35ตารางเมตรบริเวณที่เป็นขาวๆทั้งสองข้างนี้นะคะ รวมกันก็จะมีพื้นที่เหลือก็คือ35ตารางเมตร ตอบบริเวณที่ไม่ได้ปูเสื่อมีพื้นที่35ตารางเมตร